ผมดร.ศรุต สงวนสุข นักวิชาการอิสระด้านอาชญาวิทยา ผมมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย ผมต้องการใช้ความรู้เพื่อช่วยยุติสงครามที่ส่งผลกระทบต่อพลเมืองโลก ขณะนี้มีสงครามเกิดขึ้นในหลายส่วนของโลก ระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ ระหว่างรัสเซียและยูเครน และพื้นที่อื่นๆในโลก ที่เกิดขึ้นเนื่องจากการอ้างสิทธิ์ในการปกครองดินแดน สงครามเกิดขึ้นมาเป็นเวลายาวนานหลายชั่วอายุคน ในอดีตมีการใช้อาวุธที่ไม่รุนแรงมาก ต่อมาเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 มีการใช้อาวุธและเทคโนโลยีอันทรงพลัง ทำให้เกิดความสูญเสียอย่างมหาศาล ความสูญเสียที่เกิดจากสงคราม พ่อแม่สูญเสียลูก เด็กสูญเสียพ่อแม่ สามีและภรรยาต้องแยกจากกัน ครอบครัวถูกทำลาย มีสภาวะความหิวโหย ความยากจน ความยากลำบากในการดำรงชีวิต ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้รับความเสียหาย การแสวงหาพันธมิตรเพื่อสนับสนุนความชอบธรรม หน่วยงานและองค์กรระหว่างประเทศ พบว่าการเจรจาหรือการไกล่เกลี่ยเป็นเรื่องยาก เพราะแต่ละฝ่ายอ้างว่ามีเหตุผลในการตัดสินใจของตน ความตายของทุกคนในโลกจากวัยชราความเจ็บป่วย เป็นความจริงปกติที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่หากความตายเกิดจากสงคราม การแย่งชิงดินแดน อำนาจและรัฐบาล ในที่สุดกลับมองเห็นความสูญเสียชีวิต ซากปรักหักพัง การฟื้นฟูประเทศ การเยียวยาผู้ประสบเคราะห์กรรม และสภาพจิตใจไม่สามารถประเมินค่าได้ คำถาม ทำสงครามเพื่ออะไร เพื่ออ้างสิทธิ์ในดินแดน สนองความโกรธแค้น ความเกลียดชัง จากอดีต หลายชั่วอายุคน และอ้างเป็นเหตุก่อสงคราม และจะยุติได้เมื่อใดเมื่ออดีตแก้ไขไม่ได้ คำตอบ การยุติสงครามสามารถทำได้ทันทีด้วยผู้นำประเทศ ต้องปล่อยวาง ลดการยึดติด ลดความโกรธ ลดความขุ่นเคือง และความเกลียดชัง อดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อย่าอ้างเหตุในอดีตมาก่อสงคราม ทุกฝ่ายต้องให้อภัยและลืมอดีต ฝ่ายที่ขัดแย้งกันจะต้องละทิ้งความเจ็บปวดที่ฝังแน่นในจิตใจตนเอง และจะต้องคำนึงถึงความทุกข์ยากของประชาชน ผู้นำสามารถยุติสงครามด้วยตัวเองในทันที ตัวประกันจะต้องได้รับการปล่อยตัวโดยไม่มีเงื่อนไข ประชาชนมีสิทธิ์เลือกถิ่นที่อยู่อาศัย เลือกรัฐบาล เลือกสัญชาติ และศาสนาโดยไม่เลือกปฏิบัติ ไม่ถูกบังคับหรือรุกราน ต้องเลิกความขัดแย้ง ให้อภัย เพื่อช่วยเหลือประชาชน สร้างสันติภาพในโลกและอยู่อย่างสันติสุขตลอดไป ขอขอบคุณจากใจ ดร.ศรุต สงวนสุข PhD โปรดช่วยกันส่งต่อข้อความนี้ กดไลค์ กดแชร์ และสนับสนุนช่อง YouTube ดร.ศรุต ไขความลับอาชญากร ให้คำแนะนำที่อีเมล sarut91@gmail.com สวัสดีครับ